Shark Tunnel Zone โอ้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 
อาม่าปวดแขนหลัง น้องวินต้องไปหัดนั่งรถแล้วเดี๋ยวอาม่าจะไปนั่งรถให้นั่งรถ
บรรหารแจ่มใสทราเวล โอ้ไม่เอาไม่เอา บึงฉวาก
เสือโคร่ง หอเสือ
นี่เสือขาว White Tiger นี่ไงพิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกร
นี่น้องวินมาถ่ายมังกรสิ วิน หันหน้าหากงวิน วิน ถ่ายตรงนี้ น้องวินมานั่งตรงนี้กัน น้องวิน ต้องการตรงนี้ นี่น้องวินทุกคน
และที่สำคัญค่ะทุกท่าน นะคะบันทึกภาพถ่ายภาพได้ทุกช็อตเลยนะคะแต่ว่าขออนุญาตปิดแสงแฟลชเนาะสายตาฉลามนะคะก็ไวต่อแสง นะคะอะไรที่ สะท้อนแสงวับๆเนี่ยกระตุ้นทำให้ เราป้อนทุกวันเลยนะคะบ่าย 2ช่วงเวลาประมาณนี้นะคะ ยังหลับอยู่ค่ะ ซึ่งบางท่านเข้ามาในอุโมงค์นี้ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมันไม่สบายไหมมันป่วยหรือเปล่าไม่เลยค่ะพี่สาวเนี่ยหมดเวลาไปกับการนอนวันละประมาณเพราะว่าจะเห็นสรีระฉลามทุกส่วนเลยนั่งข้างหน้าได้นะคะ ตรงกลางเนี่ยค่ะต้องรบกวนนั่งลงเพราะว่าเดี๋ยวถ้ายืนขึ้นมองไม่เห็นแน่นะคะ แต่ว่าเราใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะทุกท่านค่ะฉลามเนี่ยเราป้อนอาหารค่อนข้างรวดเร็วนะคะอาหารก็จำกัดจำนวนนิดนึง สัญญาใจห้ามเปิดแฟลชนะจ๊ะ เราสัญญาใจกันนะห้ามเปิดแฟลชนะคะ อันตรายค่ะเพราะว่าถ้าตัวใดตัวหนึ่งกัดเนี่ยรุมเลยนะคะมันรุมเลย เราจะมาลุ้นกันว่าคุณนายซอรี่มันจะตื่นหรือไม่ น้องเล็กค่ะคุณท่านตัว lemon shark นะคะหนึ่งเดียวในประเทศไทยตัวสีขาวใต้ท้องสีขาวนี่ค่ะ lemon shark เห็นไหมคะทุกท่านตัวใหญ่กว่าพี่เลี้ยงอีกนะคะ อุ้ยอายตื่นแล้วค่ะทุกท่านคุณนายเราตื่นแล้ว น้องผักชีหรือว่าคุณนายซาลี่ ไปทางโน้นแล้วค่ะอุ้ยอายก้มเตี้ยไปโนตัวนี้ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ เป็นตัวเมียนะเป็นสาวน้อยเพศเมียยังไม่มีแฟน นะคะ ความเหมือนที่แตกต่างนะคะทุกท่านขี้เซาใจดี แต่ว่าเลมอนฟันชนิดกัดแล้วขาดเลยนะคะเลมอนช้างเนี่ยค่ะ สีเทารอยใต้ท้องสีขาวนะคะตัวใหญ่มาก นะ3 เมตรขั้นต่ำนะคะสรีระความยาวตั้งแต่ปลายจมูกจรดปลายหางนะคะ3 เมตร3 เมตรเศษ3 เมตรครึ่ง นี่ค่ะโอ้โหตัวนี้เห็นไหมคะอลังการมาก ภาพที่ได้รับชมหลอกตาด้วยนะคะทุกท่านอุโมงค์นี้สร้างจากผิวความหนา 15 เซนติเมตรย่อส่วนให้เล็กลงนะคะ ภาพที่ออกมานี้หลอกตาไซส์จริงไซส์เขาบิ๊กเบิ้มเลยใกล้ๆกับห้องหนึ่งห้องเลยนะคะ เล็กลงจะเห็นว่าพี่ๆนะคะเจ้าหน้าที่ของเราตัวเล็กนิดเดียวนะคะ ได้นะคะกินอาหารโดยวิธีการดูดแล้วก็นอนนิ่งๆดูดออกซิเจนสีดำนะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว Sand Tiger Shark เสือทราย ใบหน้าเธอจะโหดๆนิดนึงเสือทรายนะคะ ฟันที่ออกมาด้านนอกเป็นลักษณะฟันมุ้งล็อกเหยื่อโดยเฉพาะนะคะ Sand Tiger Shark เสือทรายค่ะตัวสีเล็กกว่ากัน ล่าเป็นเหยื่อได้ด้วย นะคะ นี่ค่ะ เด็กๆเห็นฟันไหมลูกเห็นฟันฉลามไหมคะ ในปากเขานะคะฟันของฉลามจะมี3ชั้นลึกเข้าไปในช่องปาก300กว่าซี่ ซี่ไหนที่มันบิ่นมันทื่อสลัดทิ้งได้ด้วยนะคะพร้อมกับมีฟันชุดใหม่งอกขึ้นมาแทนในวงจรชีวิตอายุขัยของเขาใช้ฟันไปทั้งหมด 30,000 กว่าซี่เลยทีเดียวนะคะ 30,000 กว่าซี่ เอาแล้วรู้สึกว่าอาหารที่เตรียมมาค่ะทุกท่านตามที่กล่าวไว้นะคะเราป้อนอาหารนิดเดียวให้ในปริมาณที่จำกัดแต่ว่าเราป้อนทุกวันนะคะ เป็นการให้อาหารประจำวันสำหรับช้าง Canal Zone นะคะ หลังจากที่เราให้อาหารฉลามเสร็จแล้วค่ะทุกท่านเดี๋ยวแท้งต่อไปนะคะด้านในป้อนอาหารกลุ่มของปลาเล็กๆปลาสวยงามที่แท้งซีมิลันด้วยนะคะ ทุกท่านสามารถที่จะรอชมได้ เอาละค่ะภารกิจในการให้อาหารเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกท่านค่ะ ไดเวอร์ของเรายังไม่ขึ้นจากอุโมงค์นะคะ ท่านใดต้องการถ่ายภาพเรียนเชิญได้เลยนะคะ และกราบขอบพระคุณสำหรับที่นั่งขวามือทุกท่านใช้บริการได้ตามเดิมค่ะ ถ่ายรูปกับพี่ๆเขาได้นะคะน้องๆคนไหนถ่ายรูปคู่กับมนุษย์กบได้เลย ตึกนี้นะคะทุกท่านวนรอบได้อีกนะคะ เราไม่จำกัดเวลาในการรับชมวนรอบได้อีกเรื่อยๆค่ะ
นั่งลูก นั่ง อ้าวมาเข้ามายืนมาเข้ามายืนเข้ามายืน ยืน บายบาย นิดถือให้อากงถืออย่างนี้เฉยๆอย่าบัง เห็นไหมเห็นไหม โอเค
ชูนิ้วสองนิ้วหน่อยเอ๊ะขอบคุณครับสวัสดีครับลูกจีขอบคุณครับ ไปต่อแล้วไป ให้อาหารคนต่อ
ชิมิ